สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาค่ะมากินหอยปิ๊ปี้กันนี่นะคะเมนูหอยปิ๊ปี้ของเราเต็มถาดเลย
ไม่ใช่หอยปิ๊ปี้นะ
พี่อร่อยพี่ชิม
ลองสิ
อร่อยค่ะเหมือนหอยแครงเลย
อืม
เราก็เอามาเหมือนไหม
เหนียวเหนียวหนึบหนึบเจ๊คิดว่างั้นอะ
เหมือนหอยแครงหนูก็ว่าเหมือนหอยแครงเนี่ยน้ำจิ้ม
อืม
หนูชิมไป 2-3 ตัวแล้วตะกี้หนูต้มเสร็จ
อืม มันโทษทีเลยต้องรีบบอกว่า
ไม่หนูกินข้าวแล้วหนูคิดว่าพี่ต้องนี่แน่เลยหนูก็เลยกินข้าวตอน 2:30 แต่มันหิวอยู่แล้วแหละ
พี่อ้อยไม่กินเลยพี่อ้อยรอกินทีเดียว เช้ากินข้าวเหนียว ที่เหลืออยู่
แก้ว เราจ๋ามันใส่เปียกขึ้นมาแล้ว
กินเข้าไปแผ่นหนึ่ง แค่นั้นเอง ตอนที่พี่เล็กมา
เป็นว่าไงบ้างเอาผักไหม มีผักนะ
อืมอ๋อผักชีเหรอ
ผัก
ดีเหมือนกันเนาะพี่อ้อยลืมเก็บเมื่อกี้วิ่งขึ้นมาเห็นผักชีโอ๊ยตายแล้วลืมเก็บผัก
ไหม
ผักชีปลูกเองนะคะเนี่ย
ผักชีสวยจริงๆแล้วต้นมันยังใหญ่หนูมาปั่นเอาราก
อืมงามมาก อืม
หนูเอารากมันมาทำน้ำจิ้ม
อืม
ผักชีปลูกเองค่ะอย่างงาม
งาม
งามจริง งามจริงงามจัง
ของเพื่อนก็โตอยู่แต่ว่าไม่ได้งามขนาดนี้
ขอชิมหน่อยน้ำปิ้งอันนี้พี่ทำเองเหรอ
ดินมันไม่ดี ก็ซื้อมาลวกไงลวกใส่บะหมี่ให้เด็ก แล้วเอาน้ำจิ้มมันเนี้ยที่โชว์กับ ซีอิ๊วขาว
เอาเนี่ยมาทางนี้ก็ได้มันจะหล่นไปทางนู้น
ไม่เป็นไร ฮะอ่ะ นี่ก็ได้
เพราะหนูก็กินทั้งวันแล้วเนี่ย ไอ้น้ำพริกหนูเนี่ย
เหรอ
กินกับผักมันย่อยง่าย
แค่กินอยู่ เพื่อจะไม่เอาอะไรมา เพราะว่า
ไม่อยากกินเยอะอย่าเอาอะไรมาเยอะ
ไม่อยากอ้วนเนาะ
ไม่อยากกินเยอะ
ป้าอ้อย
ลดหุ่นจ้ะลดหุ่นไม่อยากกินเยอะ
จ๋า
ป้อยรู้ไหม
แต่ก็เต็มโต๊ะนั้นเนี่ย
ป้อยรู้ไหมว่าหนูผสมสี
หนูไม่ต้องกินข้าวกับป้าเลยหมูย่างหนูอะ
นะ
ไปดิ
นี่นะคะเนื้อมัน ให้ดู มันเหมือนหอยแครงจริงนะ
ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
เหมือนหอยแครงเลยแต่ว่าไม่มีเลือด
เราไปเก็บตอนแบบเนี้ยกำลังดี คือแบบว่า
ตัวมันก็ใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่อยู่นะ
ตอนแรกรู้ว่ามันจะหด เกี่ยวข้าวไหมไม่ข้าวนะ
ไม่เอาเราไม่กินข้าวกันไง
หนูหุงข้าวไว้อยู่
กินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
หุงข้าวไว้ ให้กินตอนเมื่อเช้า
นางก็ตื่นมาชวนไป ลงคะแนนเสียงพี่เล็ก
อืม ไปไหมอ่ะ
ไป
ไปไหน
ไปโหวต
ไปโหวต
ไปโหวตเลือกตั้งลูก รีบๆไปให้มันเสร็จๆไง
อืม คือเราทำก็ดีอะเนาะเพราะว่า เรามาอยู่บ้านเขาเมืองเขา
ออกสิทธิ์ออกเสียง ถ้าผู้หญิงคนนี้ได้ขึ้นมาเป็นอีกเนาะ เราจะมีวันหยุดเพิ่มอีก1วัน คือวันชาติของคนเมารี เขาจะกำหนดวันชาติของคนเมารี ใช่
แต่ว่า เขาควรจะได้
เขาควรจะได้เขาทำงานจริงจังหลายคนก็ชอบ
ว่าเขาทำงานเก่ง
แล้วปีนี้มันมีให้โหวตพิเศษอีกอันนึงเป็นกระดาษมาถามว่า ถ้าคุณ ตอนนี้มันมีพระราชบัญญัติมาว่าถ้าป่วยโดยแบบว่าเหมือนกับว่า รักษาไม่ได้แล้ว แล้วเหมือนกับว่า ยังไงก็ต้องตายเงี้ย จะสามารถยอมให้หมอแบบฉีดยาให้ตายไหมอะไรเงี้ย
รู้ เหมือนสัตว์อะ
ถ้าเราลงความเห็น เยอะหรือโน
เหมือนสัตว์น่ะ เราหักเลยพ่อเอาไก่เลย
ไม่ต้องละพอละ ขอให้ลงความเห็นว่าเยอะหรือโน
เหมือนพวกหมาพวกอะไรเงี้ย
เพราะอย่างคนเป็นมะเร็งอ่ะเรียนเข้าใจไหมว่า
ป้าอ้อย
ฉายแสงก็ฉายแล้วฉายแสงนี่ขั้นสุดท้ายแล้วนะ
ป้าอ้อยคะ
ทั้งตัวมันก็ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วอ่ะ ลุกขึ้นมาเดินก็ไม่ได้อยู่แต่เครื่องช่วยหายใจเงี้ย
ป้าอ้อย
จ้าลูก
ป้าอ้อยจะมาดูหนูว่ายน้ำไหม
กี่โมงเหรอคะป้าเลิกงานนะสิป้าเลิกงานบ่าย 2นะสิ
ไว้ทำงาน
11 o'clock.
พรุ่งนี้ป้าทำงานเลยลูก เลยต้องบอกหนูก่อน
เดี๋ยววันไหนว่างก็จะไปเก็บอีกนะอร่อยได้อยู่เด้อ
ว่าหรือเนาะ
ว่าไปก็ เอามาผัดก็ได้นะเนี่ย
เนื้อมันเนี่ย เนาะ
ผัดใส่พริกเผาเนาะ
ใช่ ใส่พริกเผาใส่ไอ้นี่เนาะ
อร่อยอยู่
หอมหน่อย อร่อยมากเลยเกล มาชิมแล้ว
อร่อย อะไรอร่อย
มาชิมแล้วอะไรก็อร่อย
อะไรอร่อย
ป้าหิวข้าวป้าก็อะไรก็อร่อยหมดอ่ะ
กินข้าวมายัง
พี่ก็กินข้าวเหนียวตอนเช้ามื้อเดียว ยังไม่กินอะไรเลย ตั้งแต่นั้นเขาไม่กินอะไรเลย
อืม หนูกินตอน
กินแอปเปิ้ลไป 3 ชิ้น
11 โมง
ที่เป็นสามชิ้น
แต่กินได้น้อยเดียวนะ
ใช่กินน้อยเดียว
อืม
ข้าวเหนียวพี่ก็แค่เนี้ย
แล้วก็ 2 โมงครึ่งก็กินอีกรอบ เพราะมันหิว เลยกิน
แคะได้เนาะ
พ่อคะพ่อคิดว่าหนูซื้อ
จ๋า
หน้าทรายมันก็ออกไปตั้งเยอะนะ
ชุดอันนี้ที่ไหน
อืม
พ่อคะพ่อคิดว่าหนูซื้อชุดอันนี้ที่ไหน
ที่ไหนเมืองไทยเหรอคะ
พ่อรู้ได้ไง
เมืองไทย
น่ารักเนาะเมืองไทยอ่ะ
หนูอยากได้ชุดสร้อยคอ
แล้วผ้ายีนนะถ้ามาขายที่นี่อ่ะ
อืม
ผ้าไม่ได้ดีด้วยนะ
อืม
ไม่ได้เหมือนบ้านเรา
เนาะ บ้านเราทำน่ารัก
ไม่เห็นจะน่ารักเลย
เมื่อก่อนอ่ะลูกฉันมีแต่กางเกงพวกนี้แหละให้ลูกใส่ ไม่เคยมีกระโปรงอะไรมิ้นมิว
ทำไมไม่มีกระโปรง
อยากได้ลูกชายไง
อร่อยค่ะหอยหาเอง
แต่ลูกไม่ใช่ผู้ชาย
อืมลูกไม่ใช่ผู้ชายลูกเป็นผู้หญิง
แล้วมันก็ไม่ได้เหมือนหอยแมงภู่ที่เราไปหาด้วยนะ
อืม
หอยแมงภู่อะค่ะเวลาเราไปหามันจะเป็นเหี่ยวๆมันไม่แดงเหมือนใน
ที่เธอต้องการ ของ
อืม
ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
เนาะ
เออ
รักกัน
หรือว่าเขา ไปหาน้ำลึกก็ไม่รู้เนาะหอยแมงภู่ที่เรามาขายอะ
ไม่นั้นฟาร์ม
หรือว่าเขาเลี้ยงเออเขาเลี้ยง
เออหอยฟาร์ม
มันถึงสวยงามเนาะเปลือกเนาะ น้ำพริกอะไรน้ำพริกหมูหรือน้ำพริกไก่
พริกหมู
อ๋อหมูปั่นเองใช่ไหม
พริกชิ้นหมู กินอย่างเงี้ยเลยกินกับผักต้มมันนี่พี่
อืมอืม
มันเบาท้อง
มันใช้ได้อืม
ป้าอ้อย
จ้าลูก
ลิ้น ลิ้นหรือว่าปากของ
อืม หอยเหรอ
ลิ้นหรือว่าปากของหอยอยู่ไหนอ่ะ
มันก็หดเข้าไปแล้วลูก เพราะเวลามันยังเป็นอยู่มันยังไม่ตายมันก็เอาลิ้นออกมาหาอาหาร
ชิมก่อน
พูด
หายใจ แล้วลุงเห็นลุงว่าไง
เออเขาบอกมันตัวใหญ่ดีเนาะ
อืม
เขาก็บอกหนูว่าถ้าหอยไม่อ้าอย่ากินนะ เขาก็เป็นกังวลของเขาตามภาษาเขาแหละ
เพราะอะไรอ่ะ
มันตายไงเขาบอกมันตายไปแล้ว
มันตาย อืม
มันตายก่อนที่เราจะมาต้มแต่นี่มันอ้าทุกตัวเลยนะ
อืม
แสดงว่ามันไม่ตายหนูเอาน้ำมาแช่ไว้อะ
อืม
อืม
ก็มันไม่ตายเพราะมันเล่นน้ำเค็มไง
How many อันแก่เลย
มันคายมันไม่ได้คายแต่ทรายพี่มันคายขี้แบบ
อืม
เป็นใยๆออกมาเต็ม
อืม
คล้ายๆขี้โคลนคล้ายอะไรเงี้ย
อ๋อ
เหมือนหอยจุ๊บบ้านเราอะ
อืม อืม
เดี๋ยวว่าจะไปเก็บอีกสนุก ต้องรอแดดดีๆเนาะร้อนๆเนาะ
อืมใช่ เมื่อวานนี้มันก็ดีนะ
เดี๋ยวพูดถึงถ้าแดด ดีเขาก็ไปเล่นทะเลกัน
อืม แต่เมื่อวานนี้ก็ดีนะเราไปตอน ได้จังหวะพอดีเลยเมื่อวานอืม
มันไม่ร้อนเนาะ
เมื่อวานนี้ทำได้หลายเรื่อง สนุกดี
สนุก หนูว่าสนุกยิ่งหาหอยเนี่ยหนูชอบเลย
ได้ผ่อน ได้ผ่อนคลาย
ป้ารู้ไหมว่าหนูอยู่ไหน
<laughs> เอ๊ะเกลไปไหนนะ สงสัยไปเล่นกับมะม่วงแล้วมั้งเนี่ย
ขังไว้ข้างนอก
มะม่วงเหรอ
ไว้รู้สึกยัง
ปิดประตู ลมมันแรงพี่แล้วมันตีใบไม้เข้าบ้าน
เออ เออ ที่เราจะเปิดให้มันไว้ให้มันใช่ไหม
บอกให้รู้สึก
บ้านก็โล่งเลย
อร่อยไหม
อืมอร่อย
เผาพริกเผาเกลือ
อืม อร่อย
ใส่ปลาร้า
อืม
พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าหน่อย
อืม มีแดดใช่ไหม
พาเกลไป ว่ายน้ำ
อืมที่ไหน
นั่นแหละ
อ๋อที่นั่นเหรออืม
จองเขาไว้
อ๋อเขาก็มีมุมเด็กอะเนาะ
100อ่ะ
อืม
ค่าเรียน แล้วเราก็ไปว่ายด้วย
ก็โอเคแหละใช่ไหมล่ะ เราก็ได้ออกกำลัง
40 นาทีต่อวัน
เกลขึ้นมาลูก
ก็ให้เกลเขาเรียนไป
อืม
แล้วก็ไปไหว้พระแม่มาเจอรอลูก
อืม
ปล่อยตาลวินมันหลับ แกอยู่กลางคืน แก้ว
ขึ้นมา
ยังไง
นั่งดีๆ
ก็เรียกว่านั่งเรียกว่าเล่น
ไม่ต้องเล่นละ
ตัวเองก็ใส่หม้อเหรอแล้วก็กับตะไคร้ลงเหรอตะไคร้ใบมะกรูดลงเหรอ
ตะไคร้ใบมะกรูด
แล้วก็ปิดฝาอบไว้เหรอ อืม
ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง
อืม
มันไม่แห้ง
ก็เหมือน ก็เหมือนกับเราทำหอยแมงภู่อะเนาะ
โอ้ไว้
หนูอยากลองกินดูก่อนว่า มันมีทรายไหมไง
อืม
เพราะว่าหอยพวกนี้มันอยู่ใต้ทรายหนูเคยเก็บมาครั้งหนึ่ง
อืม
สงสัยหนูไม่ได้เอาน้ำทะเลมาหรือเปล่าเขาก่อน
มันตายเหรอ
ไม่รู้ทรายเต็มเลย มันไม่เป็นแบบเนี้ย
อืม อืม
ที่พี่ใหญ่เขาไปเก็บอะแล้วเขาเก็บมาอย่างเงี้ยแหละเขาก็บอกว่าทรายเต็มเลย
อืม อืม
แสดงว่าหอยมันตาย
เออพอมันตายแล้วมันไม่คาย
หนูคิดว่าหอยมันตายแล้วมันไม่ได้คาย
อืม
แต่เนี่ยคือมันคายออกมาละ
อืม
อันนี้คือคายออกมาแล้วนะคะไม่มีทรายนะคะเนี่ยอร่อยเลย ไปเก็บอย่างงี้คุ้มเลยอ่ะ
มันต้องเอาน้ำทะเลมาเจือมันเนาะมันจะได้ไม่นั่นเนาะ
คราวหน้าถ้าไปต้องเอาขวดน้ำไปด้วยสักขวด
อืม
เพราะว่าบางทีใส่ถังมาอย่างเงี้ยมันไม่ล้นหอย
อ๋อไม่เต็มเหรอ
ต้องใส่มาเผื่อ
เออใช่เนาะเดี๋ยวมันก็เฉาะออกเนาะ
มันล้นหอยสักหน่อย
อืม
หอยมันก็ไม่ตายด้วยอันนี้นี่หอยตัวพวกนี้มันก็แบบว่ามันสดเนาะที่มันพ้นน้ำอ่ะปิ๊บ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 
อืม อืม ใช่
อร่อยเหรอ
อร่อย อร่อย <laughs> โชเลย
เด็กเด็กอยู่ที่บ้านฮ่องกงสองคน ญี่ปุ่น
อันนี้ของป้าอ้อยเหรอ
ค่ะ
อันนี้เปิดได้ไหม
อืมอะไรลูก
นี่
เปิดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ของพี่ไม่มีลูกกุญแจ
ไม่ให้เหรอญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวญี่ปุ่น มันพูดภาษาไทยกันทุกวัน
อ๋อเหรอ
กินข้าวเสร็จก็อร่อยจังเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะเดินมาในครัว พูดภาษาไทยกันหมดละ มันชอบกับข้าวพี่อ้อยทำ
บอกมาให้มันอยู่กับเราซะ ย้ายมาจากหอซะ พี่เคยถามเขาไหมว่าค่าหออะไรยังไง
ไม่เคยถาม
นึกว่าค่าหอน่าจะถูกกว่าเนาะ
อืมแล้วก็แต่ว่าอาหารมันก็คงไม่ค่อยถูกปากทำสไตล์อาหารฝรั่งบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนที่พี่ล่าอยู่อะก็ยังมีบ้างจะทำทอดมันปลากรายทำอะไรให้เด็กกินอ่ะ แต่ตอนนี้ออกไปแล้วไง
อืม มันไม่ทอดมันปลากายด้วย
อย่าทำ ถามอร่อยไหมก็พอกินได้อะป้ามันก็โอเคอะนานๆกินอาหารทะเลแต่พี่ล่าแกก็เข้าใจเด็ก เด็กเอเชียอยู่เยอะแกก็ทำ
แกใจดีจะตายแกรักเด็ก
อืม
ชอบพาเด็กไปเที่ยว คนแบบนั้นดูแลเด็กได้
อืม
มีเด็กวัยรุ่นด้วย
เนาะ
ไม่ไหวแม่ดูไม่ได้เลยเด็กวัยรุ่นเนี่ย
อืม
เอาอยู่ที่บ้านทั้งวัน
เด็กเจียวเช้าก็เจียวเช้าแต่เด็กเรียบร้อยก็เรียบร้อย
ยังเบื่อ
ฮะเบื่ออยู่บ้าน
อยู่บ้านทั้งวัน
อืม อืม
เดี๋ยวเราป๊าป๊าหมดกะดึกเดี๋ยวจะพาไปสวนสัตว์
อืม
ก่อนเปิดเทอม
อิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มแล้ว บอกให้เตรียมผ้าเตรียมเสื้อไว้ให้เรียบร้อยเพราะว่าพรุ่งนี้ ตาลวินเขานอน เดี๋ยวเขาบ่น
เออจะได้ไม่เกะกะเสียงดังเนาะ
แล้วนี่ยิ่งบ่นอยู่ พรุ่งนี้หนูก็จะออกไปวิ่งไวหน่อย
อืมเมื่อเช้าเกียวไปด้วยไหม
ฮะไม่ไปไม่ให้ไป
เกียวไปด้วยไหม <laughs> ถ้าไปไม่ได้งาน
ถ้าไปเราไม่ได้วิ่ง
เออไม่ได้งาน
วิ่งเหยาะวิ่งแหย่ก็ยังดีพี่ได้วิ่งหน่อย
คิดว่าน่าจะเทคมาหาตัวเองตอนแรกพี่ก็มองดูนาฬิกานะ เพิ่ง8:30ไอ้ค่อยมันจะไปวิ่งได้ไงเนี่ย
ไปไป
อืม
ไปทุกวันถ้าฝนไม่ตก แต่ถ้ามันหนาวหนาวมากๆก็ไม่ไปนะ
อืม
ถ้าฝนไม่ตกแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยหนาวแล้วไงพี่อ้อย
เพราะว่าพี่อ้อยเห็นลมไงพี่อ้อยก็เลย อืม
มันลมก็จริงนะพี่ลองออกไปนอกบ้านดิมันลมร้อนนะ
อืม อุ่น อุ่นลมลมอุ่นพี่อ้อย
ปกติหนูเอาแจ็คเก็ตไปแต่เมื่อเช้าไม่ได้เอาแจ็คเก็ตไปเลย
พี่อ้อยออกมาตากผ้าพี่อ้อยยังรู้เลยอ้าวลมอุ่นนี่หว่า
ลมร้อน ก็เลยไปวิ่ง พอไปวิ่งประจำเราจะวิ่งได้ระยะมันจะ
ยาวไกลหน่อยอืม
อย่างแต่ก่อนนะวิ่งเนาะ40 นาที45นาทีเนาะไปวิ่งอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เดี๋ยวนี้30นาที 20นาทีเราก็ถึงบ้านแล้ว
อืม
เพราะแต่ก่อนเราวิ่งแล้วก็เหยาะหยุดเหยาะหยุดเนาะเราเหนื่อย
อืม
พออย่างเงี้ยวิ่งได้ไกลนิดนึงแล้วก็ได้ดีหน่อย
โอ้โห โอ้
ก็ดีนะ กลับมาก็มาทำ
อืม
ซิกอง sit up ตามแอปเขาที่แบบว่าลดพุงลด
อืม
ก้นอะไรเงี้ย
อืม
squat squat ไป เกือบ2 ชั่วโมงนะว่าไปก็ทำ
อืม
หนูออกไปวิ่งเนี่ย8:30อ่ะ
อืม
หนูมาเสร็จเนี่ยเกือบ11 โมง
อืม ยังมีจุลินทรีย์ที่ช่วยให้ท้องดีขึ้น
ไปหาหมอจริงๆแหละไปอยู่ไปรอเฉยๆไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย
อืม ไม่ได้อะไรขึ้นมา วันนั้นไม่น่าไปนั่งรอเลยเนาะแค่เองซะก็แล้วเรื่องเนาะ อืม
<laughs> อารมณ์เสียเลยไปรอเป็น2 ชั่วโมง
ให้กินแต่โค้กไง
กินแต่โค้ก หมอที่นี่ไปหาหมอให้กินแต่โค้กวันนั้นหนูเป็นอะไรนะ
กลาง
ก้างติดคอเขาบอกว่าโค้กเป็นกรด
เออ
กินแล้วมันจะละลายก้าง
อ๋อ
<laughs> แมงก้างชิ้นยังใหญ่อ่ะวันนั้นกินปลา
อืม
เผา
สุดยอดเนาะ เขาคิดได้ไงวะ
วันนั้นหนูขอกลับเองเลยนะ
อืม
ถ้าไม่ขอกลับไม่รู้จะให้รออีกกี่นี่
พ่ออ้อย
นานเท่าไหร่เนาะอืม
พ่อคะ พ่อรู้ไหมว่าใครเอาอันนี้ให้หนู
ใครคะ
พ่ออ้อยต้องบอกหนูก่อน
ป๊าป๊า
ไม่ใช่ซันตาคลอส
อ๋อซันตาคลอสเหรอ
มันมีเยอะเนี่ยอยู่ตรงนี้มีเยอะกว่า
อืม อ๋อ
ติดกระจก
เพราะหนูไม่ไหวอะ
อิ่มเบี้ยก็อิ่ม
แรกว่าจะกินให้มันหมดเสียดาย
เบี้ยไม่ไหว
จะได้หัว
เนาะ
เหลืออยู่หน่อยเดียว
ไม่ไหว พอได้น้ำแล้วก็พอแล้วเบี้ย
นั่นเหลือหน่อยเดียว
อืม
นอนดูละคร
เรื่องใหม่แล้วเหรอ
เรื่องเก่าเดี๋ยวนี้ละครไม่ดีเนาะ
อืมไม่เคยดูเลย
ทำมาไม่ดี อิ่มละค่ะอิ่มละ
พี่ได้เข้าไปกดไลค์อยู่
ใคร
ได้5 คะแนน
วันเกิดเจ้า
หนูก็ happy birthday ไปละ
ได้ 6คะแนนได้7คะแนนได้8
เหรอ
happy
คะแนนได้100คะแนน
เอาละค่ะคลิปนี้อิ่มแล้วนะจ๊ะ
ขอลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยว ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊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 งแล้วก็อย่าลืมอันดูน้องเกียวนะคะ
ไว้คราวหน้าจะพาไปเก็บหอยอีกนะจ๊ะสนุกดีน้องเกลชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ชอบค่ะ
แม่ก็ชอบ
ชอบแล้วตอนเนี้ย
ไว้เดี๋ยวน้ำลงเดี๋ยวเราไปเก็บหอยกันค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
ใส่เจอดังบุ๋ม ใส่เจอดังบุ๋ม